มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านโวย เงินทอดกฐินหายค่ะ วันที่ สาม พฤศจิกายน หกสี่ นะคะ ชาวบ้านหมู่บ้านท่าข่อย หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลเมืองเก่า อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ร้องเรียนไม่พอใจนะคะ ไวยาวัจกรของวัด ถือเงินทอดกฐิน สามแสนกว่าบาท แต่พอนำเงินกลับไปนับที่วัด บอกว่าเงินหายไปครึ่งแสน จึงได้รวมตัวกันออกมาที่วัดนะคะ เพื่อให้ไวยาวัจกรออกมาชี้แจงเงินที่หายไปค่ะ ทางวัดเองนะคะ ได้เรียกประชุมคณะกรรมการวัด แล้วก็ตัวแทนชาวบ้าน เพื่อให้ไวยาวัจกรได้ชี้แจงเรื่องเงินที่หายไปให้ทราบ เพื่อความสบายใจของทุกคนนะคะ โดยมีพระศิรศักดิ์ปัญญาสิริ พระลูกวัดซึ่งได้รับมอบหมายจากเจ้าอาวาสวัด เป็นตัวแทนการชี้แจงเงินกฐินค่ะ พระศิรศักดิ์กล่าวว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมามีการจัดงานทอดกฐินประจำปี สองห้าหกสี่ หลังจากเสร็จสิ้นงานกฐินแล้วนะคะ ทางวัดได้มอบหมายให้คณะกรรมการวัด และไวยาวัจกรเป็นผู้ดูแลเงินทอดกฐินทั้งหมดนะคะ หลังจากผ่านการนับของคณะกรรมการแล้วก็รวมยอดเงินทั้งหมดใส่พานเอาไว้ มอบหมายให้คณะกรรมการวัดเป็นคนเก็บเงินกฐิน แต่ไม่มีใครเก็บค่ะ เพื่อจะนำเงินไปฝากธนาคารในวันรุ่งขึ้น เพราะวันนั้นก็เย็นมากแล้ว เมื่อไม่มีใครเก็บนะคะ จึงให้ไวยาวัจกรเป็นผู้เก็บเงินจำนวนดังกล่าวไว้ที่บ้านก่อน และนำไปเข้าบัญชีของวัดนะคะ ซึ่งทางเจ้าอาวาสไม่ยุ่งเกี่ยวกับเงิน โดยให้คณะกรรมการเป็นคนบริหารจัดการกันเองค่ะ ต่อมาชาวบ้านเกิดความไม่ไว้วางใจนะคะ นำเงินทอดกฐินของวัดไปไว้ที่บ้าน และโทรมาบอกทางวัดว่าเงินหายไป ห้าหมื่น บาท จึงอยากให้ออกมาชี้แจงเงินที่หายไปนะคะ ถ้าไม่ได้เป็นคนเอาเงินไปจริง ทำไมถึงยอมคืนเงินให้กับทางวัด ทางด้านไวยาวัจกรกล่าวว่า เมื่อนำเงินกฐินไปที่บ้านแล้วก็ให้ภรรยากับลูกสาวเป็นคนนับเงิน ลูกสาวบอกว่าเงินกฐินของวัดนับได้ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท จึงให้นับใหม่อีกครั้ง นับเสร็จยอดเงิน สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท จึงแจ้งให้กับพระศิรศักดิ์ทราบยืนยันเงินหายจริง และยอมชดใช้เงิน ห้าหมื่น เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของตนเอง ซึ่งเป็นความสะเพร่า เพราะไม่นับเงินก่อน หากไม่ยอมชดใช้เงินจำนวนดังกล่าวคืน ตนกับครอบครัวก็จะตกเป็นจำเลยของชาวบ้าน ถือว่าเป็นการทำบุญกับวัด จึงสร้างความพอใจให้กับชาวบ้าน ทุกคนจึงได้แยกย้ายกันกลับค่ะ ขณะที่นายชาญชัยผู้ใหญ่บ้านกล่าวว่า ตามที่มีคนแจ้งว่าเงินกฐินของวัดหาย ทั้งหมดมีเงิน สามแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท หายไป ห้าหมื่น บาท ทราบว่ามีการแบ่งเงิน เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ บาทไว้ เพื่อจะสร้างองค์พญานาคที่วัด สองยอดรวมกันจะได้ สามแสนสามหมื่นเก้า พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด บาทค่ะ ตนดูรายละเอียดของไวยาวัจกรเป็นคนจัดการยอดเงินของวัด ค่าถวายพระแล้วก็ค่าแรงทั่วไปอีกจำนวนหนึ่ง เมื่อไวยาวัจกรนำเงินมาคืนให้ทางวัด ห้าหมื่น บาทที่หายไป ถือว่ามีความรับผิดชอบ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ไวยาวัจกรยอมชดใช้ แสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะ เผยสะเพร่าเองไม่นับเงินก่อนนำไปเก็บที่บ้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ